สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมวันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี นะครับผม มาอัปเดตครับผมกับร้านทุเรียนนะครับผม ร้านทุเรียนอาโก้นะครับผมพิกัดนะครับผมอยู่ที่ลาดกระบังซอยที่ สิบหก นะครับผม พ่อค้าแม่ค้าก็จะ ขายอยู่หน้าปากซอยเลยนะครับผมซอยที่ สิบหก นะครับโอ้โหตอนนี้ ลูกค้าเยอะมากนะครับดูดู วันนี้ราคาขายเริ่มต้นที่หนึ่งกิโลกรัมละหนึ่งใบแดงเท่านั้นนะครับ
ให้หลานช่างให้วางตรงนี้ก็ได้
ลูกค้าเต็มหน้าร้านก็เข้าแถว
ให้หลานเอาไปช่าง พ่อไปช่างให้
พี่ถ้าแตกกินก็จะประมาณนี้เลย
รอ
เลือกก่อนนะลูกค้าดูได้เลือกได้
เข้ามาแล้วก็ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ด้วยนะครับ ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับ
บอกได้ยัง
กินได้แล้วลุงนะ
ของพี่สี่โลสองขีดจ้ะสี่ร้อยยี่สิบบาทก่อนปอกลูกค้ากรีดสามเหลี่ยมดูก่อนนะคะถ้าสับมาเป็นภูแล้วแม่ค้าไม่รับเคลมนะพี่นะ สี่ร้อยยี่สิบจ้ะ
พอดีไหมครับ
กรอบนอกนุ่มในค่ะ เอาเพิ่มหมอหรือเปลี่ยนเอาเพิ่ม
เอาเพิ่มเอาเพิ่มครับ
ถ้าลูกเดียวมันไม่มีอยู่จริง
อันนี้ก็กรอบนอกนุ่มในคือกัน
<laughs> ถ้าชอบก็แกะได้เลย
อันนี้สามร้อยหกสิบจ้า
ว่าทุกลูกนี่พร้อมขายหมดแล้ว ที่เอาขึ้นมาเนี่ย
สี่จุดสองบวกสามจุดหกของพี่เจ็ดร้อยแปดสิบบาท
อันนี้ทางอยู่นู่นเหรอ
ใช่อยู่ในตะกร้า นี่เดือไอ้งามงาม
เลือกเลยปะ มักลูกไงปะ
กำลังจะหยิบอยู่
อ่าครับ
มันอยู่ข้างล่าง
อันเจ็ดร้อยแปดสิบค่ะ
อ๋อมันอยู่ข้างล่างปะ
อืมจะหล่นมันถล่มไหมวะโอ้นี่แตกแล้วนี่วะ
ครับ
แตกเนื้อสวยนะ
วันนี้แตกเนื้อแห้งนะป๋า แต่ไม่เอาไม่เป็นไรแม่ค้าชอบแม่ค้ากิน
แยกที่จะไปให้ยาแล้วเหรอ อันนี้ของย่า เวลา
น้องเสื้อดำ
เอาแบบไหนครับ
กับน้องนุ่มในไก่ฉีกใช่ไหมพี่
นี่ได้ป่ะ
ถ้าไก่ฉีกก็จะแบบนี้ไม่
ต้องได้แล้วพี่
นี่มันจะเละไหม
พวกเนี้ย
ลูกค้าบอกว่าเปลือกมันบางไป
ไม่เละ
บางไป
ครับ
อันนี้สามโลสี่ครับ
แต่สวยนะตรงนั้นน่ะแต่ไม่รู้ว่าเนื้อมันเป็นแบบไหน
บอกไหมป๊า
ไม่ต้องก็ได้
โอเคเนื้อน่าจะพอดีพอดีลูกนั้นยังไม่ได้ปอก
สามโลพอจ้ะลุงเสือเขียวปอกอันนี้นี่ของของเอ๋ยเจ้านี่
นี่นี่นี่ตอนหน่วยเราเราบอก
เออไม่ต้องปอกก็ได้ ปอกเองก็ได้
ไม่ต่อ
แกไอเบาๆก็หลุดแล้วใช่ไหม
โอเคค่ะสักครู่นะคะลูกค้า
ไอแรงไม่ได้นะ
ระวังระวังที่จุกระวังหล่นใส่ขาด้วย
ลูกค้ารับก่อนนะ
อ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันหล่นใส่ขาไม่ใช่อะไร
อ๋อ
อันนี้สองโลครึ่งค่ะ
ไอเบาๆก็ล่วงแล้ว
สองโลครึ่งกับโลแปดนะคะ สองจุดห้าบวกหนึ่งจุดแปดของฟ้าสี่ร้อยสามสิบค่ะ
จ่ายตรงนู้นมาผมแพ้ผมโดนไม่ได้
สั่งไม่ได้อีก
ได้ผมแพ้ผมแพ้
นนตังไม่ได้
โดนยึดหมดอ่ะ
มือปอก นี่เขาว่ามือปอกอย่างเดียว
ใช่แล้วยึดหมดเลย
โดนรูดตามแล้วเนี่ย
ไม่ได้เลยปอกทุเรียนวันละตันแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้เลยต้องห่วงไว้ก่อน ไม่ชิมเหรอ ไปแช่ตู้เย็น อ๋อ
อ๋อจะกินเย็นๆก่อนลูกค้าบอก เนื้อกรอบนอกนุ่มใน
ไปหมดแล้ว เมื่อเช้ามาแบบนี้แหละพี่แต่ว่าปอกหมดทุกคนเลย
อืมครับ
แล้วแถวยาวไปถึง
ใช่ใช่
ล้นไปนู่นแล้วเมื่อเช้า
ขนาดนี้ก็ยังปอกไม่หยุดเลยนะเนี่ยตั้งแต่ผมมาเนี่ย
อันนี้ยังเรื่อยๆพี่ยังถือว่าเรื่อยๆเนี่ยถามพวกพี่เขาดูดิอันนี้เรื่อยๆใช่ไหม
อันนี้ยังเรื่อยๆใช่แต่ ใช่
ก็มาแบบอืม
เรา มาแบบนั้นแบบกดดันพ่อค้าเลยนะ
โอ้ยโดนแล้วค่ะช่วงจะระยองกดดันมากแถวยาวถึงร้านมะพร้าวอ่ะ
ครับ แต่ดีนะลูกค้ายังใจเย็นรออย่างเงี้ยครับลูกค้าก็ชอบนะมีร่มให้นั่งนะครับ นั่งรอก่อนได้
ตอนแรกไม่มีนะเนี่ยอันนี้มาใส่สงสารลูกค้า
แล้วครับ
กัน
ไม่
เดี๋ยวขอขอเก็บเงินอีกสักสองเดือนก่อนเดี๋ยวจะซื้อให้อีกอันหนึ่ง
สาดชมพูเนี่ย
นี่ต้อง
นะ
ทำอันนี้เลยครับทำเหล็กเลย
ไม่
โอ้ย
ถาวร
จะซื้อแบบจะสั่งอันนี้แหละมาใส่ข้างหลังเก็บเงินอีกก่อน
อ๋อโอ้พูดไปพ่อค้าก็
แล้วเก็บเงินตั้งนานกว่าจะได้
ครับ
เอาเที่ยวแบบนี้ ได้เลยพี่เดี๋ยวแบบนี้นะ
สวย
เดี๋ยวแบบนี้เอากิโลดีลูกค้า
ขาดเงินนิดหน่อยได้นะพี่
ครับ
สองโลสามโลนี่ห้าเลยนะพี่
นี่ไง เลยคิวไป อ๋อเรามาก่อนเนาะ
เอาสามโล ลูกนี้ก็จะเป็นเนื้อประมาณนั้นอะค่ะ
ครับ
สามโลเจ็ดนะพี่สามร้อยเจ็ดสิบ
คุณป้า แข็งหน่อยใช่มันกดไม่ค่อยลงนะไก่ฉีกอะ
แข็ง มันจะออกแข็งหน่อยจะเอาลูกใหม่ก็ได้ถ้ากินสุกอ่ะ
เอาเล็ก หรือว่าป้าจะยังไม่ปอก
อุ้ยนี่หนัก
ตอนเย็นค่อยปอกก็ได้
ไม่ได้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 
กินเลยค่ะกินเลย
อ๋อกินเลย
บอกเลย
ครับ
แต่มันแข็งหน่อยนะ ก็ยังไม่เอา
สามโลหนึ่งขีด
เปลี่ยนลูกเนาะ
ได้แล้วอีกนิดเดียว
ปลาแบบกินเลยใช่ไหมนี่
แป๊บเดียว
มายื่นเส้นเอิญลูกค้าหาร้าน มายื่นเส้นเหรอ
สวยๆเหมือนกัน เป็นเนื้อพอดีได้ไหมคะ
หืมเปลือก
ดูได้เลือกได้ครับ
เนี่ยลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะหลังจากที่ได้รับชมในคลิป
มาพี่เนื้อเดียวกันกับพี่เมื่อกี้เลย
แฟนเพจบ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวแล้วก็ในช่องทาง
ลูกนี้ของป้าสองร้อยหกสิบค่ะ ไม่เอาแข็งนะของป้าเนื้อพอดีพอดี
YouTube นะครับ แวะมาอุดหนุนได้นะครับกับร้านทุเรียนอาโก้นะครับลาดกระบัง
ว่าผม
ค่ะสามร้อยสิบบาทคุณป้า
ซอยที่สิบหกนะครับ
เปิดมาเรื่อยๆนะบอต้องเทศ
พอดีแต่พอดีแต่ก็ไม่เละนะ ไม่เละค่ะ
เออบอต้องเทศบอต้องเทศเปิดมาเรื่อยๆเดี๋ยวหน้าไปเติมน้ำแข็งเลย
ดูได้เลือกได้จ้า มันเล็กไปใช่ไหม
นี่ นี่ครับต้องติดไว้ตรงนี้เลยครับเนี่ย
เคยติดแล้วพี่มันขาด
สองเสา ลมมันพัดมันมาครับ
ลูกค้าดึง
อ๋อ
ลมพัดในลูกค้าดึงเนี่ยติดสายหัวแล้วก็ขาด
ครับ
ย่านน้ำเนี่ยย่านลูกค้าถ่ายรูปไปสแกนเหรียญอยู่บ้านนะ
เอาเล่นเอาเล่น
เลยเตียงไว้ก่อน
<laughs> อ๋อ
ย่านภาษีขึ้นหลาย
อ๋อ ครับเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ดูลูกนี้
วันนี้มีแต่เปลือกบางๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ วันนี้มีเจ็ดร้อยโลนะครับเนี่ย บอกกันยาวไปเลย
ไม่ทำหรอก
เยอะอยู่นี่บ่
อืม
ก็หนาก่อนนะ
ลูกค้าเข้ามาไกล
งามครับตรงเนี้ย
ป้าคอยดูนะไม่เชื่อหนูว่ามันไม่เละเดี๋ยวให้ดูแบบเหลืองมาก
เนื้อสวยตรงเนี้ย ดูดิ
เนี่ยหนูกินแบบนี้แหละ
พอดีทานแมนครับ มันจะออกหวานๆครับดู สวย
เหลือไหมล่ะ อยากขายอยากขายอยากกลับบ้าน
ครับ
อ่ะเห็นไหมไม่เละ
แล้ว
มาเลยจ้า
ไม่ต้องกลัวเลย นี่ลูกแตกแล้วเนี่ย
ดูแต่ละภู
พี่เอาเนื้อแบบไหน กรอบกรอบสุกไหน ของไหนพี่วางก่อนเลยวางนี่ก็ได้ ใกล้ๆหนูนี่ ได้ค่ะ
โอ้
ลูกนี้จะเป็นไก่ฉีกแข็งกรอบๆนอกนุ่มในนิดนึง ถ้ายังไม่รีบกินอะซื้อสองลูกกินลูกนี้แล้วเก็บลูกนี้ก็ได้
<laughs>
ยายแม่ค้าขายเก่งมาก
เออใช่ไหมครับ present เก่งมากดีดีครับ
แต่มันได้เปลือกบางนะ
ต้องแบบนี้ ว้าวดูลูกนี้ดิดูภูนี้
ดูดิพูสุดท้ายก็อลังการมาก
นะครับ ขอบคุณครับสวย ภูใหญ่ๆเรียบร้อยนะครับคิวนี้ ห้าภูเต็มๆเดี๋ยวคุณแม่เลือกก่อนแม่บอก
รับลูกไหนครับ
คิวนี้แม่บอกอยากอยากได้ลูกเล็กๆคมสวยๆลูกเลยแม่
สวยอะเส
แล้วก็อันนี้สองโลหกแกะแยกถุงนะคะ
บอก มาเลยเข้ามาเลยครับเรียนเชิญ
ของแม่ห้าร้อยเก้าสิบจ้า
ไปเลือกได้นะพี่
ห้าร้อยเก้าสิบทอนสี่ร้อยสิบบาท
หอมสวยเลย
โอ้โห
ปอกง่ายป่ะครับบอกเนื้อสุกความทาน
พี่ดาลากเอาเข่งมาแน่มาใส่เปลือกนะ
ต้องนอนก่อนนะไม่นอนเดินทางบ่ไหวนะ
ไปเนาะ
ต้องซื้อน้ำไปก่อนเนาะ ผมว่าจะไปล้างรถก่อนไม่ได้เหมือนกันต้องล้างรถก่อนจะหยอดเหรียญนะ
พี่มาแล้วกับแม่ไหม
ไม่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 
อ๋อไม่ได้มาได้มา
พี่เขาเพิ่งเดินมาเมื่อกี้
อ๋อเหรอ แม่แล้วก็พี่คน
เอากี่สิบลูกเลยพี่
<laughs>
แม่
อืมอย่างสวย
สวยมาก
ขอบคุณครับ
เป็นกูวาง
ดูได้เลือกได้นะครับ ได้พี่สักครู่นะครับ
ลูกค้านัดกันมาหรือเปล่าพี่
<laughs> มาเจอกันนัดกันมาเจอกันที่ร้านทุเรียน บังเอิญบังเอิญ
จ้าสักครู่นะพี่ ลูกค้าบอกไหมจ๊ะ เอาแม่
เรียบร้อยครับคิวนี้
เลือกกองกองไว้ก่อนนะ
สองลูกนะครับ นี่
เอาแบบไหนพี่
เอาคลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนนะผมอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับผมสวัสดีครับ
กรุบๆเลยนะเอาออกแข็งนะใช่ลูกใหญ่เลยพี่
เอาประมาณทั้งหกโลครับเอาสองลูก
หกโล